ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่สามร้อยสามสิบเอ็ด ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกาย สุขใจและปลอดภัยกันอยู่ คงไม่ถึงกับถูกงูปากไม้ งูปากเน่า งูปากไฟ และงูปากสัตรากัดกินเอานะคะ ก็คงบริหารให้เป็นไปได้อยู่ พร้อมที่จะก้าวมาเพื่อการศึกษาร่วมกัน จากคัมภีร์วิสุทธิมรรคในสมาธินิเทศ ในธาตุกรรมฐานค่ะ ขณะนี้ก็ได้ศึกษาโดยนัยยะสิบสามประการ ขณะนี้ก็ศึกษามาจนถึงข้อที่แปดแล้ว ว่าด้วยในข้อมาติกาว่าโดยเข้ากันได้และไม่ได้ มีวินิจฉัยว่าในบรรดาธาตุเหล่านี้ แม้จะไม่แยกจากกัน อย่างอธิบายมาแล้วก็ดี ธาตุสองตอนต้น ชื่อว่าเป็นสภาคะ คือเข้ากันได้ เพราะเป็นของหนักเหมือนกัน ก็คือธาตุดินกับธาตุน้ำใช่ไหมคะ คือมีลักษณะเป็นของหนัก ส่วนธาตุตอนหลังก็เป็นสภาคะกัน ก็คือเป็นธาตุเบา อันประกอบด้วยธาตุไฟและธาตุลม ส่วนธาตุตอนต้นและธาตุตอนหลังนั้น ก็คือเข้ากันไม่ได้ จึงได้ชื่อว่าเป็นวิสภาคะกัน เพราะธาตุตอนต้นเป็นของหนัก ธาตุตอนหลังเป็นของเบา ก็ขออัญเชิญในอรรถกถาทีฆนิกาย สีลขันธวรรคสามัญญผลสูตร ในเรื่องของสัมปชัญญะ ดังที่กล่าวในพระบาลีนั้นมีอยู่สี่อย่างดังนี้ หนึ่ง สัทธกะสัมปชัญญะ สอง สัปปายะสัมปชัญญะ สาม โคจระสัมปชัญญะ สี่ อสัมโมหะสัมปชัญญะ ก็ความไม่หลงในการก้าวไปเป็นต้น ชื่อว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ อสัมโมหะสัมปชัญญะนั้นพึงทราบอย่างนี้ ปุถุชนผู้อันธพาลเมื่อก้าวไปเป็นต้นย่อมหลงผิดว่าตนก้าวไป การก้าวไปตนทำให้เกิดขึ้นดังนี้บ้าง ว่าเราก้าวไป การก้าวไป เราทำให้เกิดขึ้นดังนี้บ้างฉันใด ภิกษุในพระศาสนานี้ไม่หลงผิดฉันนั้น เมื่อจิตคิดว่าเราจะก้าวไปเกิดขึ้น วายโยธาซึ่งเกิดแต่จิตยังวิญญัตให้เกิด ย่อมเกิดขึ้นด้วยจิตนั้นเอง ดังนี้ ร่างกระดูกที่สมมติว่ากายนี้ ย่อมก้าวไปด้วยอำนาจความแผ่ไปของวายโยธาตุอันเกิดแต่พลังงานของจิตด้วยประการฉนี้ เมื่อร่างกระดูกนั้นก้าวไปอย่างนี้ ในขณะที่ยกเท้าขึ้นแต่ละข้าง ธาตุทั้งสอง คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุ ย่อมอ่อนกำลังลง อีกสองธาตุนอกนี้ ย่อมมีกำลังขึ้น ในขณะที่หย่อนเท้าลง ธาตุทั้งสอง คือเตโชธาตุ วายโยธาตุ ย่อมอ่อนกำลังลง อีกสองธาตุนอกนี้ ย่อมมีกำลังยิ่งขึ้น ในขณะที่ปลายเท้าจดพื้นและเหยียบเต็มฝ่าเท้าก็เช่นเดียวกัน นั้นก็คือขณะนั้นธาตุอะไรมีกำลังคะก็ปฐวีธาตุและอาโปธาตุนั่นเองมีกำลัง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าการทำกิจเหล่านี้อาศัยธาตุคู่นั้นล่ะ โดยในขณะที่ธาตุคู่ที่เป็นธาตุหนักมีกำลัง ธาตุเบาทั้งคู่นั้นก็อ่อนกำลังลง หรือในขณะที่ยกขึ้น ธาตุเบาทั้งคู่อันประกอบด้วยเตโชและวายโยธาตุมีกำลัง ธาตุหนักทั้งคู่คือปฐวีและอาโปนั้นอ่อนกำลังลง ก็เป็นการหมุนไปของธาตุทั้งคู่เท่านั้นเอง สลับกันมีกำลังและอ่อนกำลังค่ะ แต่ธรรมะเหล่านี้ไม่ได้อาศัยแค่รูปธรรมเท่านั้นใช่ไหมคะ นั้นหมายถึงว่าก็ต้องอาศัยนามธรรมนั่นเองเป็นปัจจัยด้วย ซึ่งรูปธรรมและอรูปธรรมที่เป็นไปในขณะที่ยกเท้าขึ้น ย่อมไม่ถึงขณะที่เคลื่อนเท้า รูปธรรมและนามธรรมที่เป็นไปในขณะที่เคลื่อนเท้า ย่อมไม่ถึงขณะที่ก้าวไปข้างหน้าเหมือนกัน ที่เป็นไปในขณะที่ก้าวไปข้างหน้า ย่อมไม่ถึงขณะที่หย่อนเท้าลง ที่เป็นไปในขณะที่หย่อนเท้าลง ย่อมไม่ถึงขณะที่ปลายเท้าจดพื้น ที่เป็นไปในขณะที่ปลายเท้าจดพื้น ย่อมไม่ถึงขณะที่เหยียบเต็มฝ่าเท้า รูปธรรมและอรูปธรรม ย่อมเป็นตอนตอน เป็นท่อนท่อน เป็นเขตเขต ดับไปในอิริยาบถนั้นนั้น นั่นเอง เหมือนเมล็ดงาที่ใส่ลงในกระเบื้องร้อน ย่อมแตกเปาะเปาะแปะแปะ ในการอธิบายช่วงนี้ ท่านอธิบายให้เห็นการทำกิจของรูปธรรมและนามธรรมนะคะ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนว่าในกระแสแห่งธรรมะนั้น มันก็มีช่วงจังหวะของการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะ ซึ่งอาศัยการหมุนไปของธรรมะคู่ด้วยนั่นเอง ธรรมะคู่ในที่นี้ก็คือรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งให้เห็นถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาของธรรมะทั้งคู่ ไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาวะเดิมๆได้ ดังที่กล่าวไปแล้วนะคะ จะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ในขณะที่ยกเท้าขึ้น ย่อมไม่ถึงขณะที่เคลื่อนเท้า นี้เป็นการทำกิจของทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่เป็นปัจจัยต่อกันนะคะ โดยนามธรรมนั้นเป็นปัจจัยให้รูปธรรมนั้นเกิดการเคลื่อนไหว ซึ่งรูปธรรมในขณะนั้นต้องเป็นรูปธรรมที่บริบูรณ์พร้อมนะคะถึงจะเคลื่อนไหวได้ตามปกติ รูปธรรมและนามธรรมที่เป็นไปในขณะที่เคลื่อนเท้าย่อมไม่ถึงขณะที่ก้าวเท้าไปข้างหน้าเหมือนกันและนามธรรมเหล่านี้นั้นก็คือจิตและเจตสิกที่ประกอบกันนั่นเองส่วนขณะที่ก้าวไปข้างหน้าเราจำได้ใช่ไหมคะว่าธาตุคู่ใดมีกำลังคะ ธาตุลมและธาตุไฟมีกำลังในขณะนั้นธาตุดินและธาตุน้ำอ่อนกำลังนะคะในนี้ในเรื่องของธาตุส่วนในเรื่องของจิตและเจตสิกนั้นก็เป็นการทำกิจของชวนะที่เป็นปัจจัยอันเกิดจากความคิดที่จะก้าวไปหรือจะยกเท้าก็ตามนะคะและที่เป็นไปในขณะที่ก้าวไปข้างหน้าย่อมไม่ถึงขณะที่หย่อนเท้าลงในขณะที่หย่อนเท้าลงธาตุคู่คืออะไรคะธาตุน้ำและธาตุดินมีกำลังส่วนธาตุลมและธาตุไฟนั้นอ่อนกำลังค่ะ ที่เป็นไปในขณะที่หย่อนเท้าลงย่อมไม่ถึงขณะที่ปลายเท้าจดพื้นขณะที่ปลายเท้าจดพื้นนั้นธาตุดินและธาตุน้ำมีกำลังใช่ไหมคะ และกล่าวต่อไปว่าย่อมไม่ถึงขณะที่เหยียบเต็มฝ่าเท้ารูปธรรมและอรูปธรรมย่อมเป็นตอนตอนเป็นท่อนท่อนเป็นเขตเขตดับไปในอิริยาบถนั้นนั้นนั้นเองนะคะ ขณะที่เหยียบเต็มฝ่าเท้าคือธาตุอะไรมีกำลังคะธาตุดินและธาตุน้ำมีกำลัง ส่วนธาตุไฟและธาตุลมนั้นอ่อนกำลังลงค่ะซึ่งการหมุนไปของกระแสแห่งธรรมะนั้นย่อมเป็นปัจจัยต่อกันนะคะจะมีปัจจัยเดียวคือรูปธรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้หรือจะมีนามธรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะอิริยาบถจะต้องอาศัยทั้งรูปธรรมและนามธรรมโดยเฉพาะนามธรรมนั้นก็คือชวนะซึ่งเกิดขึ้นในมโนทวารนั่นเองเป็นปัจจัยค่ะ เราต้องมีความเข้าใจในธรรมะเหล่านี้นะคะว่ากระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทก็ย่อมเป็นอย่างนี้แม้เราจะกล่าวถึงในเรื่องของธาตุในขณะนี้ซึ่งเป็นสมถะก็เลยน้อมบางส่วนของวิปัสสนาเหล่านี้มาเกื้อกูลร่วมกันไปนะคะ ในการก้าวไปเป็นต้นนั้นใครคนหนึ่งก้าวไปหรือการก้าวไปของใครคนหนึ่งแต่โดยปรมัตถ์ ธาตุทั้งหลายเท่านั้นเดิน ธาตุทั้งหลายเท่านั้นยืน ธาตุทั้งหลายเท่านั้นนั่ง ธาตุทั้งหลายเท่านั้นนอน ก็ในส่วนแห่งอิริยาบถนั้นนั้น จิตดวงอื่นเกิดขึ้น จิตดวงอื่นดับไป พร้อมกับรูปเป็นไปอยู่เหมือนกระแสน้ำไหลติดต่อกันไป ไม่ขาดสายฉะนั้นดังนี้ ค่ะ ท่านต้องการจะชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่าไม่มีคนสัตว์ใดๆเดินนะคะ ท่านจึงกล่าวไว้ว่าใครคนหนึ่งก้าวไปมีไหม หรือการก้าวไปของใครมีไหม แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครเลย แต่การก้าวไปเหล่านี้อาศัยรูปธรรมและอรูปธรรมนั่นเองเป็นปัจจัย ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมทั้งคู่นะคะ ธาตุ ธาตุคืออะไร ก็คือไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนเราเขา ธาตุเหล่านี้ก็รวมอาศัยรูปธาตุที่เป็นมหาภูตรูปดังที่กล่าวแล้ว ในลักษณะของธาตุคู่ที่เป็นธาตุที่มีกำลังและอ่อนกำลังสลับกันไป ส่วนอรูปธาตุก็คือนามธรรมที่เป็นจิตเจตสิกที่ประกอบกันในชวนจิตนั้นล่ะเป็นปัจจัยจึงทำให้กระแสแห่งธรรมนี้เกิดติดต่อกันไปไม่ขาดสายค่ะ นั่นก็คือการไหลไปของกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทมีความเป็นเหตุเป็นผล เมื่อมีจิตเป็นปัจจัย รูปก็เคลื่อนไหวได้ หรือรูปที่เคลื่อนไหวเหล่านี้เป็นผลอันเกิดจากเหตุ จิตตชะวายโยธาตุนั่นเองนะคะ เป็นปัจจัยหลักของการเคลื่อนไหว ความไม่หลงในการก้าวไปเป็นต้นอย่างนี้ ชื่อว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะดังนี้แล ก็ขอศึกษาต่อเพื่อให้เชื่อมโยงกันในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องการเข้ากันได้และไม่ได้ของธาตุต่อเลยนะคะ ในลำดับต่อมา ก็กล่าวถึงบทว่าอาโลกิเตวิโลกิเตนี้ วินิจฉัยดังต่อไปนี้ คือการเพ่งดูไปข้างหน้า ชื่อว่าอาโลกิเต การเพ่งดูไปทิศเฉียง ชื่อว่าวิโลกิเต อิริยาบถอื่นๆที่ชื่อว่าโอโลกิตะ อุโลกิตะ และอวโลกิตะ ก็คือการดูข้างล่าง ข้างบน ข้างหลัง การดูเหล่านั้นท่านมิได้ถือเอาในที่นี้ แต่โดยการถือเอาตามความเหมาะสม ท่านถือเอาการแลดูสองอย่างนี้เท่านั้น อีกในหนึ่ง การแลดูเหล่านั้นทั้งหมดท่านถือเอาด้วยมุกนี้ด้วยประการฉนี้ทีเดียวแล ในการแลดูสองอย่างนั้น เมื่อจิตคิดว่าเราจะแลดูไปข้างหน้าดังนี้เกิดขึ้น ยังมิทันแลไปด้วยอำนาจจิตนั้นแล ใคร่ครวญถือเอาประโยชน์ ชื่อสาตกะสัมปชัญญะ นี้ท่านแสดงสัมปชัญญะไล่ไปตามลำดับให้เราฟังด้วยนะคะ สาตกะสัมปชัญญะนั้นพึงดูท่านพระนันทาเป็นตัวอย่าง ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ติดตามในช่วงต่อไปนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ